สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานยกยิงนะครับ มีอยู่สิบกระบอก แล้วก็จะมีทรงลูกซอง แล้วก็ทรงไอคอมนะครับ ทรงลูกซองจะเป็นไม้กระพี้ไอคอมจะเป็นไม้พยุงนะครับ เป็นปืนศูนย์นะครับ อย่างละหนึ่งกระบอกนะครับ ส่วนยกยิงนะครับ ก็จะเป็นรางสเปคขอบกระจกยาวเมตรยี่สิบ ระยะชักเจ็ดสิบห้าปีกสี่สิบห้าเซนนะครับ ทั้งสิบกระบอกเลยครับ ชุดนี้นะครับ เป็นสเปคเดียวกันเลยนะครับ ราคายกยิงตอนนี้ก็อยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับ มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิง แถมลูกดอกให้สามลูกนะครับ เป็นปีกโรลเลอร์ล้อฝังลูกปืนนะครับ มียางท่อพร้อมสายให้พร้อมนะครับ คิวงานสั่งจองยกยิงตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ถ้าเป็นรางไม้ก็ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ รางไม้ค่อนข้างช้ามากนะครับ ถ้าเป็นอลูมิเนียมนี่จะไวกว่านะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ ก็แจ้งลูกค้าไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะแพ็คส่งให้นะครับ นี่นะครับ ยกยิงไม้ประดูนะครับ ประดูนะครับ ตัวนี้เป็นปืนศูนย์นะครับ ทรงกำคอ ศูนย์หน้าหลัง auto lock นะครับ ด้านหน้ายังไม่ได้ใส่ fiber optic นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพยุงนะครับ safe ข้าง เป็นไกนกนะครับ ตัวนี้ นี่ นี่ปลด safe นะครับ safe ก็กดแบบนี้ ปลด safe กด safe นะครับ safe ข้างนะครับ ตัวนี้เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ลายสวยๆนะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นพยุงนะครับ นี่ก็เป็นปีกนะครับ กระบอกนี้ลูกค้าเป็นปีกค้างคาว กระบอกนี้ปีกโรลเลอร์นะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ยกยิงราคา สองพันหกร้อย นะครับ ไม้ประดู่ ถ้าเป็นไม้กระพี้เขาควาย ชิงชันนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามพัน นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ id line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสช่างวิษณุนะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ชุดรางอุปกรณ์ปืนยิงปลามีทุกอย่างนะครับ ชุดไก ยางลูกดอกนะครับ ต้องการอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ก็มี ทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ จะโอนหรือปลายทางก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกไม่บังคับลูกค้านะครับ ก็ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับถ้าเวลาสั่งของนะครับ ถ้า สั่งแล้วแบบคะยั้นคะยอให้โอนอย่าเด็ดขาดนะครับ ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับเป็นงานสั่งจองนะครับ ยกยิงก็มีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับชุดรางนะครับมีกลมตันเหลี่ยมตันสเปคขอบกระจกรางปืนศูนย์รางสเปคเหลี่ยม นะครับสนใจรางตัวไหนสอบถามมาได้นะครับเป็นงานสั่งทำนะครับความยาวระยะชักปีกต้องการเท่าไหร่สั่งได้นะครับ นี่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับสวัสดีครับ